สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios วันนี้นะคะจะมารีวิว The Flash หนังเรื่องนี้เองเนี่ย มันจะเป็นการปิดท้ายจักรวาล เพราะมันเป็น multiverse ใช่ไหม แล้วต่อไปเนี่ย เราก็จะมาเริ่มจาก chapter ใหม่นะคะ เราจะมาค้างท่อกันก่อน มีค้างท่อพวก Blue Beetle Aquaman แล้วค่อยไปแบบของเจมส์กันนะคะ ในช่วงต้นพี่ออมจะเมาส์แบบรีวิวแบบไม่ spoil ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเม้นแบบ spoil ไปนะ เพราะว่าให้เวลาคนไปดูนะคะ แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยพี่ออมก็จะมีการพูดถึงในแง่มุม spoil แล้วเดี๋ยวพี่ออมจะขึ้นเอาไว้นะว่าช่วงไหนสามารถเม้นได้นะ คืออันเนี้ยถามจริงมีใครคาดหวังอะไรไหมไปดูจริงๆก็สนุกนะคะ คือมันดูแบบ enjoy อ่ะไม่ต้องคิดเยอะ แต่สิ่งที่คนหลายๆ คนเขาบ่นกันมาเรื่อง CG อันนี้ก็เห็นอยู่นะคะ แต่ก็ดูจงใจอะแหละ ดูจงใจ แต่ก็คิดว่าบักมันก็น่าจะดีกว่านี้ได้นะ แต่คือเขาจงใจ เออ เข้าใจแหละ ว่าจงใจ แต่จริงๆ CG ดีกว่านี้ก็จะไม่ว่านะ CG แปลกๆ ใช่ไหม คือในช่วงจงใจก็คือช่วงในช่วง multiverse ที่มันจะดูมีความเป็นวิดีโอเกมเยอะ เออ อันนี้เรา get แต่ว่าในฉากต่อสู้เองอะนะคะ ดูปลอมๆอยู่เล็กน้อยเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะคะ เพราะว่าฉากในพวก multiverse อะคือมันหลอนกว่าเธอ อันนี้ก็เลยโอเค แต่มันอยู่เธอ CG เหมือนข่าวไทยรัฐเหรอคะ ก็ชอบ The Flash นั่นแหละ แต่ว่าสำหรับพี่ออมเอง The Flash เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยถูกใจพี่ออมขนาดนั้น คือจะเป็นลักษณะเดียวกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ คือพี่ออมก็จะชอบปีเตอร์ปาร์เกอร์ใช่ไหม แต่เขาก็จะเป็นเด็กจ้อแจ๊ะพูดเยอะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาประกบกับใครแล้วเขาทำตัวน่ารำคาญแค่ไหนนะคะ คืออันเนี้ยนะ เราเจอแบร์รี่อันเก่าแล้วว่ามันมีความน่ารำคาญแล้วใช่ไหม เรามาเจอตัวใหม่แม่งน่าเอือมกว่า แต่คือมันก็เป็น point ของหนังด้วยอะนะ รู้สึกว่าแอสตราแสดงดี ในฉากแบบอารมณ์ก็ดึงมาได้ พี่ออมมีน้ำตาคลอเหมือนกัน ฉาก Family อะไรอย่างเงี้ยก็นิดนิดนึงถือว่าแสดงดี ส่วนซูเปอร์เกิร์ลที่ถามกัน เขาก็เล่นดีนะ แต่มันออกมาน้อยอ่ะ คือหมายถึงว่า ไม่ได้ออกมาน้อยขนาดนั้น แต่ว่าเวลาที่จะไปเจาะแล้วก็ใช้เวลากับตัวละครเนี้ย มันไม่ค่อยลึก คือตอนแรกอ่ะ ที่ซอสอ่ะ นักแสดงซอสออกมาบอกว่าอันนี้เหมือนกับว่า ไม่ค่อยได้เน้นตัวละครเท่าไหร่เลยเขาชอบสไนเดอร์มากกว่า เออพี่ออม get แล้ว แต่คือมันไม่ใช่ point ของหนังไง point ของหนังมันไม่ได้เน้นไปที่ตัวละครซูเปอร์เกิร์ลอะไรแบบเนี้ย แต่พี่ออมชอบนางนะ รู้สึกว่านางเท่ดี ถูกใจกว่าที่คิด คือกะว่าจะแบบว่าฉันต้องรำคาญตัวละครนี้แน่เลย ไม่นะ ที่รำคาญตัวละครก็มีแค่แบบว่าอีแบรี่ใหม่เท่านั้นแหละที่ฉันรำคาญ นะคะ แต่ว่ามันเป็นบุคลิกในหนังนะเขาตั้งใจให้มันแบบเป็นแบบนั้นนะคะแต่น้องนี่ดี ก็เล่นดีแต่มาไม่ค่อยแบบไม่ค่อยลึกจะดูขาเขายาวๆภาคไทยชอบมากตอนทำเสียงกระเทยเหรอคะ ว้าย แบรี่18น่ารำคาญมาก มันเป็น point ของเขาไงเธอ อ๋อภาคไทยเขาบอกภาคไทยฮาเหรอ แต่ฉันว่าฉันไม่ดูซ้ำนะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวรอเข้า HBO Go แล้วค่อยดู ซ้ำนะคะแต่จริงๆอันเนี้ยถ้าดูซ้ำมีอะไรให้ดูเยอะนะมีแบบ มีอะไรแทรกๆแถมๆนะคะ มีคนชอบแบทเบนใช่ไหม พี่ออมชอบทั้งสองแบทเลยค่ะทั้งแบทเบน กับแบทคีตันเท่มากเธอแต่ฉันไม่ชอบไอ้นี่นะ คือตัวละครนะคะ อย่างที่บอกมันต้องเน้นอีสองแบรี่ แบรี่อ้ออกับแบรี่โต คือเห็นแบรี่อ้ออแล้วฉันชอบแบรี่โตไปเลยมันก็จะมาโฟกัสสองคนนี้คนอื่นก็เลยออกมาน้อยแล้วกัน ดูแลตัวละครอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่มีพี่อมคิดว่าแบทแมนทำได้ดีกว่าซูเปอร์เกิร์ลนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าดีกรีเขาสูงกว่ามันแบบเวลาจะสื่ออะไรออกมามันยังรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะแต่ติดอยู่นิดนึงสำหรับตัวแบทแมนเวอร์ชันนี้นะคะ ในตอนที่แบบก่อนที่จะมาใส่ชุดแบทแมนอะ แปลกๆว่ะรู้สึกแปลกๆนะคะคือรู้แหละว่า comic book หรืออะไรเขาจะชอบทำตีความตัวละคร เป็นลักษณะเนี้ยแต่คือก่อนใส่ชุดนี่คืออะไร อะไร เป็นลุงอะไรก็ไม่รู้นะคะก็เลยแปลกๆนิดนึงคาร่าไอจีแซ่บมากหลงสังเคราะห์แสงก็ตัวมัมได้อยู่นะเอาจริงๆนะขอบอก พี่อมรู้สึกว่าซูเปอร์เกิร์ลอะนะฉันว่าเท่กว่ากัปตันมาเวลอีกชอบการตีความอะไรแบบนี้ด้วยนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ลึกแต่รู้สึกว่าเท่อะออกมานิดเดียวแต่ว่ามันยังมีแบบ ถ้าได้เห็นกว่านี้ก็คงจะดีนะแต่ไม่เป็นไร มาเท่านี้ก็โอเคนะคะ แฟนมาเวลอย่าเพิ่งว่าเขานะ <laughs> ที่บอกว่ารู้สึกเท่ ว่าคนนี้เท่กว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าโกรธกันนะเบคคีตันโคตรเท่รับมือไวเขาเหมาะไงเขาตีความได้ดีในแง่มุมของการที่เป็นแบ็คที่มีประสบการณ์ มาเยอะนะคะ เอซ่าเล่นดีน้ำตาสั่งได้ร้องไห้ตามเลย เรื่อง emotion นี่ก็ มาเยอะกว่าที่พี่ออมคิดคือโดยรวมอะสรุปนะคะ หนังเรื่องนี้เอสราถึงแม้ว่าจะดราม่าเยอะแค่ไหน แต่ว่าเราก็ได้เห็นว่า ทำไมเรายังได้เห็นผลงานอันนี้อยู่ทำไมคนถึงแบบบางคนอยากจะ back เพราะว่าเราเห็นเลยว่าเขาสามารถสื่อสาร ความรู้สึกออกมาได้ดีนะคะบางอย่างเราก็เข้าใจบางอย่างเราก็เห็นใจ คือรับบทได้ดีตัวละครแต่ละตัวออกมามี moment ดีๆมี moment เท่ๆไม่ว่าจะเป็นผู้สาวหรือผู้บ่าวผู้แก่ หรือว่าแบทเวอร์ชันไหนก็ตามเราก็แบบ มีตัวละครเยอะนะคะอ๋อแอคชั่นมันดีเรื่องราวก็สนุกผู้กำกับนะคะแอนดี้มูเชติ ถือว่าทำได้ดีพี่อมติดแค่เรื่องแบบ CG นั่นแหละ คือมันดูเข้าใจว่าเป็นเจตนาแต่มันดูมันเป็นวิดีโอเกมรุ่นเก่าอะรุ่นแบบ PS2 หรือว่าต่ำกว่านั้นเลยอะ มันก็เลยทำให้ดูแบบแปลกๆไปอยู่บ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำให้ความสนุกลดลงเลยอันนี้พี่ออมให้เรทแบบไปดูวันที่มีตั๋วลดราคานะคะก็ไม่ได้ให้ full price นะเธอ มันเป็นเจตนาที่ส่งผลไม่ค่อยดีเหรอคะใช่ คุณศิลสิทธิ์บอกเสียดายถ้าต้องเปลี่ยนนักแสดง แฟลชร่างเอสลาแล้วใช่ไหมคะทางบ้านให้กันกี่คะแนนอันนี้นะพี่ออมให้อยู่ ตอนนี้ให้ 7.5 นะคะ <laughs> ว้าวคุณจิน 9.5 เลยแต่ไม่ต้องโกรธนะที่พี่ออมให้ 7.5 ปกติพี่ออมไม่ได้ให้เยอะไม่ค่อยได้ให้อะไรแบบ10 10ยกเว้นจะแบบว่า เป็นติ่งใคร แล้วเขาออกมา ดีขนาดแบบโอ้อย่างถ้าไม่ได้ออกมาเซิร์งอย่างเงี้ยฉันแบบ10 10 10เวอร์แต่ปกติไม่ค่อยได้ให้เวอร์นะคะ คะแนนฉันไม่ความชอบแต่ละคนหัก CG คือมันแบบ มันไม่ได้นะเธอ CG เนี่ย ให้ดูภาพ จำลองมันไม่ใช่อันนี้หรอก แต่ว่าคือ CG มันทำให้แบบ oh no เหมือนมีสัมภาษณ์บอกเขาตั้งใจเขาบอกพี่อมก็เห็นอยู่เหมือนกัน แต่เข้าใจว่าเขาจะสื่อแบบนั้นแต่พี่อมคิดว่ามันไม่สวยไงแล้วมันก็ทำให้เราดูแบบ เฮ้ยนี่มันหนังงบ 200-300 ล้านเลยนะมันก็เลยเป็นแบบเนี้ยนะ เคยร้องไห้กับวันหน้าบทแม่ร้องไห้กับแบรี่ในบทของลูกนะคะอ่ะมา spoil กันละกันพี่อมไม่ได้เล่าเรื่องราวนะคะอยากให้ไปดูกัน อยากให้ไปอุดหนุน หนังที่เราอยากดูเชื่อฉัน ถ้าเราชอบอะไรเราแบบไปสนับสนุนเขาด้วยกระเป๋าตังค์ของเรามันจะตกไปถึงเขาใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่อยากดูเราก็ไม่ต้องดูนะคะ แม่กาวมาเธอ cameo ออกมาก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกแต่เขา I love อยู่ดีอ่ะคือมันเป็นตัวละครของเราอ่ะฉันเห็นแล้วก็แบบ แม่มา แฟนฉันรู้เลยแฟนฉันหันมาแบบพอกาวโผล่มานะ มาทั้ง JL เลยนะคะ ยกเว้น พูดถึง end credit ก่อนได้ไหมเดี๋ยวลืม end credit มีอยู่หนึ่งตัวนะคะ อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหน มีอยู่หนึ่งฉากก็ถามว่าไม่รอก็ได้ไหม คือมันแล้วแต่ไงว่าเราอินกับจักรวาลนี้หรือเปล่า ถ้าเราอินกับจักรวาลนี้นั่งดูรอให้จบนะคะ แต่ถ้าเราไม่อิน ก็ไม่ต้องรอก็ได้นะ คือแบบเราจะแคร์ไหม ขึ้นอยู่กับอย่างนี้มากกว่า แต่อันเนี้ยพี่ออมบอกคุณแฟนว่าอยู่ละกันเธอชอบตัวนี้อ่ะอยู่หน่อย อยู่หน่อยนะคะ แล้วแต่ว่าอินบ่อินอ่ะกลับมา spoil กลับมา spoil <laughs> ลืมอ๋อเราพูด spoil แล้วนี่ใช่ไหมคือในตอนจบเนี่ยนะคะ อีแบรี่มันก็กลับไปอยู่โลกปัจจุบัน พ่อก็เคลียร์แล้วว่าเคลียร์จากคดีอะไรต่างๆ ใช่ไหมแต่ที่จะอึ้งทึ่งเสียวหรือเปล่าก็คือ เราได้เห็นจอร์จคลูนี่นะคะ พี่แบทเวอร์ชัน nipple ที่มีหัวนมเธอ คือว่าอีแบรี่มันกลับมาผิดจักรยานนะคะ ผิดค่ะ แบรี่อีกแล้ว ไม่ได้เจอพี่เบนค่ะ พี่เบนบอกหายไปใส่ก็ไม่รู้นะคะ ปัจจุบันที่ไม่ปัจจุบันนะคะ yes แต่ฉันอะไอฉากนั้นอะที่ฉากจบอะคาดเดากันออกไหมไอตรงจุดนี้ฉันไม่รู้นะ ว่ามันจะมาเจอจอร์จคลูนี่ไม่รู้แบบว่าโอเค แต่คือแบบมันอดคิดไม่ได้ว่า แต่แกไม่ได้ไปต่อไม่ใช่หรอ อะไรแบบเนี้ยนะ ตอนแรกที่โลกชนไม่เห็นแบทพี่จอนนึกว่าอดเห็นแล้ว ไม่คิดว่ามาตอนท้ายแอบตกใจ ตกใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันมีแบบหลายเวอร์ชั่นมาเยอะมากไง เราก็ไม่เห็นคิดว่าแบบ เอ้ยเขาจะไม่เผาผีอะไรกันเลย เธอมันมีทั้งแบบบลีสแล้วก็มีเวอร์ชั่นนิกเคสนี่คือฮาว่ะเธอ นี่นะคะนิโคลัสเคจเขาเคยซ้อมใส่ชุดแล้วใช่ไหม โครงการนี้ก็พับไปซูเปอร์แมนไลฟ์เหรอคะของทิมเหรอคะ ชอบเคส เธอแต่ดู CG สิ เธอดูสภาพ CG ขอร้อง นิกเคจออกมาเพื่อนหันถามคนที่เขาเคยเล่นเป็นซูเปอร์แมนเหรอ เขาเคยลองแล้วนะคะ แต่โดนเทไงเธอ กลัวเปลี่ยนรูปได้ไหม ทำไมอ่ะมันหลอนขนาดนั้นเลยเหรอ นิกเคจแกก็ยังไม่ตายจะมาเป็น CG ทำไมใช่ไหมเธอมันเขายังไม่ตายไง แต่คนอื่นเขาก็มีตุยกันไปเยอะแล้ว แล้วก็ถ้าจะทำให้ดีมันก็ต้องทำดีทุกอัน ก็อาจจะยิ่งเปลืองงบไปกันใหญ่ ฉันว่าเขาก็เลยแบบ เออ งั้นก็เอาแบบนี้กันหมดเลยแล้วกันนะ เจก็มานะคะฉากพวกนั้นตั้งใจ CG เพราะสื่อเป็นมุมมอง แต่ไอที่เหลือ CG แย่จริง มันคือบอได้ แต่ตัวร้ายพอเดาออกอยู่ แต่ก็ชอบนะคะ ก็ชอบขำ Come on baby let's go party เออฮาเหมือนกันคุณแพท แล้วฉันก็ขำแฟนฉันก็ไม่ get ฉันต้องทำเป็นทำนองให้เขา นางเอก drop เลยเจอซูเปอร์เกิร์ลใครเป็นนางเอกวะเรื่องเนี้ยนางเอกไม่มีเรื่องรักมันน้อยมากเธอ ทารกที่ทำให้ไม่เนียนบอกว่าลดความรุนแรงการลอกเลียนแบบ แหมถ้าลดความรุนแรงลอกเลียนแบบแกไม่เอาไปใส่ในไมโครเวฟหรอกอีบ้า เธอว่าไหม <laughs> ถ้าไม่อยากให้เลียนแบบอย่าเอาไปใส่ในไมโครเวฟ ขอร้อง มีคนบอกผมคงไม่โยนน้องลงตึกโรงพยาบาลครับ มีคนชอบซูเปอร์เกิร์ล เธออยากจะเมาส์อะไรเร็วเรื่อง spoil ตัวร้ายบทน้อยไม่ถึง แต่มันมาตั้งแต่แรกฉันก็รู้แล้วว่ามันต้องเป็น set up แบบแน่เลย Cautionary Tale ฉากโป๊น่าจะไม่ CG ใช่ไหมคะ ฉันว่าอีแบรี่มันเล่นเอง ไอเอสรามันเล่นเองมันชอบอยู่แล้ว วันนี้ชอบอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราเล่นโทน พี่ออมชอบตัวไหนที่สุดครับหรอ เอาจริงๆก็ชอบแฟลชนะ ก็คือถือว่าเป็นหนังของเขาเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าจะมีตัวละครที่พี่ออมชอบมากกว่าตัวละครแฟลชพี่ออมก็รู้สึกว่ามันก็ยังเป็นหนังแฟลชอยู่นะคะ คือแฟลชทำเอสราทำได้ดีอะ แล้วก็ในแต่ละซีนที่แบบว่า ทำแบบโชว์ abs เธอนึกออกไหมแบบมาเวลเขาก็ชอบโชว์ใช่ไหม อย่างแบบพี่ทอก็จะมาดึงดาว เออ หรือพี่แคปก็มาดึงเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แบรี่ก็ มีโชว์หุ่นเหมือนกันเธอ ไม่ใช่ภาพนี้นะ มันมีแบบว่า โอ้ แกพงแกผ้าเท่ดีนะคะ แม่เกามากมา5 วิขโมยใจมาก ฉันเนี่ยนะ เกือบ ฉันไม่ได้กรี๊ดแตก แต่ฉันแค่แบบ อยู่อย่างนี้ แฟนหันมาค้อนเลยค่ะ จากบูแบทแมนผมว่าเท่มากเลย ฉันชอบแบทแมน ฉันชอบการตีละความว่า ตีความตัวละคร เออ แต่ขอบ่นหน่อยนะพูดแบทแมน ทำไมต้องเป็นจานแดงกันทุกคนเลย ทำไมคนที่เป็นแบบว่ามีพลัง เวลาจะไปค่ายไหนก็ตามเนี่ย ต้องมาทรงอาจารย์แดง ครูสลาไม่ใช่ คือทำไม คือเขาจะเป็นแบบ ไม่แคร์อะไรแล้ว แต่คือลุคอื่นได้ไหมขี้เกียจตัดผม บวงมาจะเธอกรีดก่อนเห็นหน้าแม่อีก เธอตีมมันขึ้นแล้วค่ะ ของแม่ตีมแม่ดื้อๆมา ดื้อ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  แค่แม่ดื้อดื้อมาฉันก็ กรี๊ดแรก เสียงแม่ดื้อๆมาก่อนเลยกูจำได้ เกษียณไม่บ้ามึงตัดผมมึงรวบบ้างก็ได้ค่ะ มันดูเหนียว เรื่องคุณฟุกวานะคะไม่เห็นนานนะ ร่วมมิตรแบทแมนมาพอกันเลยครับเบน คีครูนะคะคุณนี่ใช่ไหมแบทแมนอนาล็อกเฮ้ยฉันชอบ old school แบทแมน old school นี่ฉันชอบแต่ยังเท่อยู่เลยนะ ฉันชอบตัดผมและฉันไม่ชอบ look แบบ จันแดงอะไรเงี้ย แล้วคือโผล่มาแล้วแบบอะไรอยู่ในครัวชอบการอธิบายด้วยนะคะการอธิบายเรื่อง multiverse ที่ใช้สปาเกตตี้อะไรแบบเนี้ยเนาะแบทแมนออกเยอะไหมไม่เยอะแต่ออกดีนะแล้วก็ตัวละครไม่โจ๊ก ฉันว่าที่ออกมาแล้ว ฉันไม่ค่อยถูกใจพี่ปาออกมาว่ะเอาจริงนะ คือเขาตีความแบบ เมาไม้คือ get แหละว่า เพราะว่าแบร์รี่มันไปติดอยู่ในโลก แบทแมนคลูนี่ เขาก็เลยต้องมาหาพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปหาพี่ปา แต่รู้สึกว่าในบรรดาตัวละครที่ออกมาพี่ปานี่ฉัน คือมันออกมาโจ๊กเกินไปอ่ะความรู้สึกส่วนตัวอย่างคนอื่นมันยังแบบ แม่ก็มาโจ๊กๆนะแต่ก็ยังดูเหมือนกับ เกรงใจดูมีความเกรงใจตัวละครแต่ของพี่ปานี่เหมือนไม่เกรงใจตัวละครแล้วก็ไม่เกรงใจใครด้วยคือเอามาแบบว่าเมากลิ้งอืดอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ฮาๆคือถ้าไม่คิดอะไรมากก็โอเคนะคะ คาราอุ้มแฟชไปโดนฟ้าผ่าคือดีอยู่นะเออเธอ ฉันเหมือนแบบเห็นแบลลี่มี moment กับซูเปอร์เกิร์ลเลยอะ ฉันแอบเชียร์มากกว่าแฟนอีกระหว่างแบลลี่กับซูเปอร์เกิร์ลอะ พี่ปาใส่เต็มตลอดพีซเมเกอร์ยังโดนเออจริงเนอะที่มาโจ๊กโจ๊กใช่ไหม เจมส์กันเขามีอะไรกับ เจสันมาโมหรือเปล่าหรือว่ากับเจมส์วาน ชื่อเจมส์เหมือนกันเหรอ เจมส์สองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรือไงฉันงง ภาคนี้ติดตลกแต่ก็ขำนะคะอยากให้เลิกเป็นอควาแมนครับอยากมาเป็นโลโบไม่รู้สิ แต่คืออันนี้ไม่คิดเยอะเพราะว่าดูเหมือนว่า มันเป็นทางตันอ่ะ มันไม่น่าจะไปไหนได้ต่อนะคะ ผมว่าพี่ปาแกอยากเล่นนะดูจากฟาสที่บอกเป็นตัวของตัวเองสุดใช่ไหม I don't know เอ้ยแต่พี่ออมหานะในตอนที่แบบว่า เขาโทรไปหาพ่อพี่ปาอันนั้นหามากเลยอ่ะ <laughs> เมียคุณเป็นควีนแอตแลนติสหรือเปล่า แล้วพ่อก็หันไปหาเมีย แล้วก็ด่าไปด้วยนะ ที่เขียนซับไทยนะชอบด้วยนะ เขียนซับรู้สึกว่าแปลหานะคะ แต่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าเขาแปลว่าอะไร แต่คือตอนดูอยู่นี่หา มันมีมุกมาเรื่อยๆไงเธอ มุกดีทั้งเรื่องไม่ล้น ไม่รู้สึกว่าแบบ ตบโป๊ะตบโป๊ะไป แต่ฉากบางฉากบางมุกคนก็อาจจะแบบ ผ่านหัวไปไม่ได้คิดอย่างแบบ come on come on baby let's go party เนี่ย อันนี้พี่ออมก็ฮาอยู่คนเดียวนะคะฮาแบบมีเสียงแบบ <laughs> อย่างเงี้ย พี่กิฟก็ ไม่ทัน พี่กิฟไม่ทันนะคะ มุกฮาไม่ได้ยัด แล้วเธอชอบไหมที่แบบว่าตอนสุดท้ายเนี่ย จุดสุดท้ายก็คือว่าจักรวาลเนี้ยมันไม่ควรจะมีอยู่ ก็ชอบเหมือนกันนะ แต่คือแบบเรา ประเด็นคือพี่ออมไม่ได้รู้สึก ไม่รู้ทำไมนะ ไม่ได้เสียใจที่แบบ ตัวละครนี้ตายหรือโลกนี้จะสลายไปนึกออกไหม คือตรงนั้นไม่ได้อินกับการสูญเสียจักรวาลนี้ไปอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายขนาดนั้น สิ่งที่ทำ emotional ได้ดีก็คือแบบเรื่องครอบครัวมากกว่านะคะ แต่ฉันอินนะ ฉันอินกับฉาก ตุเย่ ฉากตุเย่ของแบทแมนมากกว่าฉากตุเย่ของซูเปอร์เกิร์ล เพราะรู้สึกว่าเราได้ มันมีbackground ตัวละครแล้วเราได้พูดคุยกับเขามากกว่าที่จะพูดคุยกับซูเปอร์เกิร์ลด้วยซูเปอร์เกิร์ลมันจะมีความ mysterious นิดนึง แบบว่าปริศนาเธอเป็นใครอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วอันนี้เขาก็มี legacy ของเขามา มีหนังอะไรของเขามา ซึ่ง เราจะเข้าใจตัวละครมากกว่า เวลาเขาแบบตุยเย่ไปแล้วมันจะอินกว่าไง อันนี้เนี่ยคือนางมาฟัดกับพี่ซอส ฟัดกับพี่ซอสแล้วก็สาวคือมาทุบอย่างเดียวอะนะ ก็เลยไม่ค่อยอินเวลาเห็นนางแบบตุยเย่หรือไม่ค่อย impact เห็นหลายทีด้วย ชอบตุยแบทแมนดูสู้สุดใจ ซุปเกิร์ลใช่มันแบบ pretty quick อะแต่คือเข้าใจได้เธอแค่นี้ก็2 ชั่วโมงกว่าแล้ว ร้องไห้ไหมคะ ร้องตอนพี่อ้อมร้องตอนแม่นะคะ ตอนที่เจอแม่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอะคือก่อนหน้านั้นจะแบบ มีเริ่ม สะอึกสะอึกใจ ไม่ใช่สะอึกใจเขาเรียกว่าอะไรมีแบบสะเทือนใจแต่ก็ไม่ถึงกับร้องไห้ แต่ว่าคือตอนที่อยู่กับแม่ โดนต่อยตั้งนาน โดนช็อตจิ้มเป็นลูกชิ้นเลย เอ็นดูพี่แบทมาก ยามันแบนเดียยิงไม่เข้ารับทราบแล้วก็เลี่ยงไป เธอแบทแมนทำดีมาก ฉันยังอยากให้จริงๆอยากให้เขาออกมาเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแต่แบบเข้าใจ เข้าใจได้นะคะ พี่อมชอบท่าวิ่งแบบไม่มีพลังไหมคะ ชอบค่ะ ชอบตลกดีอ่ะ มันเหมาะดี เพราะว่ามันวิ่งตลกอยู่แล้วไง แค่มี CG ที่แบบว่าใช้ power ก็ตลกอยู่แล้วนะ ยิ่งพอไม่มีแล้ววิ่งไม่ได้นี่คือโคตรฮานะคะ จากที่ซูเปอร์ตอนท้ายคือไม่ไหวแล้ว จากสู้ที่รัสเซียโคตรเท่ เออแต่เท่จริงๆ ฉันชอบด้วยที่เขาให้แบบ ให้แบร์รี่ได้โดนอะไรบ้าง โดนยิงบ้าง ผมชอบการวิ่งของซีรีส์มากกว่าในหนังครับ จริงๆ ฉันไม่ชอบการวิ่งมันนะ ฉันว่ามันเป็นผู้ชายที่วิ่งตลกมาก แต่คือมันก็เข้ากับมันอะคือเข้ากับแบบแบร์รี่ในเวอร์ชันเนี้ย เลยไม่ได้เอาไปแบบ ไม่ได้ติดใจในการเอาไปเทียบนะคะ แต่ถามว่าใครวิ่งดีกว่า คือเวอร์ชันอื่นดีกว่าหมด เด้อ กระแสอเมริกาวันแรกเงียบมากครับพี่ออม พี่ออมไม่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะดราม่าหรืออะไรนะ ดีไม่ดีอะ fan screening อะ hurt the movie เพราะว่าบางคนแฟนนี่คือแบบอวยกันอย่างหนักมาก ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีมันก็มันไง แต่ก็ยังไม่ได้แบบ คือบางทีคนก็อวยใหญ่อะ แล้วคนก็ดูกันไปแล้ว เป็น week week เลยใช่ไหม Little Hero ไปดูเมื่อไหร่ Little Hero ยังอยู่ไหมไปดูกันวันที่เท่าไหร่ คือมันล่วงหน้าค่อนข้างจะนานอะ แล้วอันเนี้ย Cinema Score ได้ B เองนะ Warner spoil ให้ดูหนังเต็มก่อนหนังฉาย1 เดือน เออดราม่าเอสราติ่งแซกแบนเจมส์เลยเงียบมาก อ๋อ เออว่ะ วอร์เนอร์นี่เหมือนลาหูอมเนาะถ้าตันฉายคลิปซูเปอร์เกิร์ล เธอฉันชอบซูเปอร์เกิร์ลมากเลยเท่มากเลย ขนาดฉันเป็นชอบสายสาวหวานนะ แต่พอมาเจอฉันชอบแบบเนี้ยอันนี้แบบอยากหยิบแก้ม อันนี้มันโคตรเท่ เท่มาก แล้วไม่ได้เท่เหมือนขี้เก๊กอะบอกไม่ถูก คือไม่รู้สึกว่าเขาขี้เก๊กอะ แต่เรารู้สึกว่า อุ้ยอีคนนี้แบบเดินทางมา เขาโดนขัง คือมัน fit กับ character ชอบมากนะคะ เธอดูขาเขายาวประมาณ 8 กิโลเมตรได้ แต่ที่จริงนะ ฉันก็ยังติดใจเรื่องชุดอยู่ ฉันอยากให้แบบ บูทมันมีแบบอีกสีหนึ่งบ้าง แต่ก็สวยอยู่ดีนะคะ โอเค โอเค ชอบเพลงประกอบของหนัง The Flash ไหมครับ เอาจริงนะคุณเบลกไม่ได้ พี่ออมไม่ได้ฟังเลยอะ <laughs> มีทฤษฎีแบรี่18ชอบซูเปอร์เกิร์ลถ่ายรูปไว้พยายามจะช่วยไม่ให้ตาย อ๋อ แต่ฉันว่าเขามีโม อาจจะเป็นไปได้ คือแบบอาจจะเป็นทุกแฟลชแอบ crush on น้อง คาร่านะคะ แต่ฉันว่าอีแบรี่18เอ้ยไม่ใช่อีแบรี่ของเราเนี่ย แบรี่ผมสั้นอ่ะ เขาก็เหมือนกับ บอนกันนะที่นางมาถามว่าทำไมถึงช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ จิ้น เดี๋ยวจับจิ้นเลย เดี๋ยวจับจิ้น เออจะว่าไปเพลงไม่ติดหูเลยนะจำไม่ได้จริง ฉันจำได้แค่ตอนแม่ฉันมา ดื้อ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 มานี่คือแบบแม่กูมานั่น แบร์รี่ปัจจุบันคือคนดีแต่ซุปเกิร์ลไม่รู้คิดอะไรไหม มันต้องมีนิดนึงแหละ เพราะว่ามันมีเพชร set up กับ pay off ใช่ไหมมันมีคำพูดที่แบร์รี่พูดกับซูเปอร์เกิร์ลอะแล้วซูเปอร์เกิร์ลไปพูดกับแบร์รี่ตอนจบ ตอนใกล้ๆจบอะแต่ฉันจำไม่ได้ว่าพูดอะไร แต่เป็นคำเดียวกันเลย คือมันแบบ มือขวาซอดผู้หญิงอย่างเทพในแฟลชโดนเสียบง่ายๆเลย มาน้อยด้วยเธอฉันโกรธ ฉันโกรธสาวคนนั้นฉันชอบ บทน้อยตายง่าย พูดว่าฉันมาช่วยแล้ว ฮักลิขสิทธิ์มาเต็มๆใช่ไหมครับ ใครจะพูดอะไรเรื่องซูเปอร์ไม่ใช่ซูเปอร์ sorry ใครจะพูดอะไรเรื่อง The Flash อีกไหม ไม่งั้นฉันจะ move on แอนดี้นี่มาเธอเห็นไหม ตอนที่เขาจะกินอะไรป่ะ ตอนท้ายนะ ไม่ใช่ตอนต้น เพราะตอนต้นก็มีแย่งของกินใช่ไหม ตอนท้ายป่ะ กิน something หรือว่าเดินเฉยๆหน้าศาลฉันจำไม่ได้แล้ว แต่แอนดี้มานะคะ ศาล thank you นะคะ คิดยังไงที่แอนดี้จะกำกับ Brave and the Bold ก็โอเคนะคะ เพราะนี้ที่ติดใจที่ไม่ค่อยชอบเนี่ย ไม่ใช่จากงานกำกับ แต่เป็นงานภาพ น่าจะเป็นคนอื่นแล้วก็เรื่อง CG อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค ได้แกกำกับดีตั้งแต่อิดนะคะ แฟนแบทคงชอบ โชว์ gadget เยอะมาก ฉันชอบทุกอย่างชอบความโอสคูลแต่ชอบมาก ว้ายเธอเห็นภาพยานนี้ป่ะพี่กิฟบอกว่าตอนเห็นยานครั้งแรกพี่กิฟบอกทำไมเหมือนเห็บ ทำไมยานเหมือนเห็บ แต่พี่แบทเท่จริง เอซ่าตอนซีไทยดีมาก เอาคนออกแบบคิวบูแบทแมนในเรื่องนี้ไปทำพอ แบทแมนแม่งดูเจ๋งอะขนาดชุดเชิ้ตก็ไม่ได้ดูล้ำไปกว่าใครเลยนะ แต่ว่า ฉากที่รัสเซียเท่ว่ะ เท่มาก ดูมีประโยชน์คือชอบตัวละครด้วยแหละ ชอบการตีความด้วย ไม่เหมือนอีแบรี่18ในเงอะเงอะงะงะนะคะ เห็บที่ลอยมากตอนลงจอด เธอ CG เขาไม่ไหวจริงๆนะ นี่ขนาดฉันรู้แล้วนะ แล้วก็ทำใจไว้แล้วว่าจะไม่ดีแต่ว่า ชอบฉากใช้ตลับเมตร ดึงสายวัดนะคะ yes ดี มีถามน้ำหนักแล้วนะ น้ำหนักเท่าไหร่ขอคำนวณนิดนึง ดีค่ะ ปกติเราจะไม่เห็น ปกติเราจะแบบเขาก็ทำอะไรทำเลยใช่ไหม ถ้ามีภาค2แบทเครดิตต้องมานะ รายได้พี่ออมว่าไม่ถึงว่ะ อยากดูตอนจบอีกแบบเลยครับ ที่ซูเปอร์เกิร์ลถามแฟลชว่า are you ready เหรอ มันมีตอนจบอีกแบบด้วยเหรอคุณอิสระ แบทตอนจบคือจอร์จคลูนี่นะคะ Let me search จอร์จคลูนี่แบทแมนจริตจะเทยฉันก็ชอบนะเนี่ยแบบนี้ เวอร์ชันนี้นะคะจอร์จคลูนี่ Let me show you the หัวนม ตอนที่ชุดออกมา เป็นโดนล้อจนถึงปัจจุบันนะคะ ชุด Batsuit มีหัวนม วิสลูบอกเกลียดมากแบทแองจูบกับไอวี่ไอวี่ไอวี่โคตรแคมอ่ะอูมาเทอร์แมนเธอ เป่า จำได้บอแบทแมนจะทำโรเบิร์ตทำอีกค่ะ คุณเจษฎากรทำอีกนะคะอ่ะคลิปนี้ขอบอกลาเป็นทางการก่อน thank you ทุกคนมากที่มากันตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูถึงท้ายคลิปนะคะ ถ้าพูดอะไรที่ทำให้ไม่ถูกใจขออภัยมาณที่นี้นะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการแบบรีวิวจริงจังเหมือนกับมาเมาส์มอยหลังได้ดูมากกว่านะคะเพราะมันดึกแล้วแหละ แล้วก็ตอนดูไปก็กระดกเบียเบียไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ Thank you ทุกคน See you later alligator บุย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 ทิปทิป.